ขวัญข้าวนั่งรถไฟแล้วโอ้รถไฟเป๊ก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  เป๊ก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 ไหนขวัญข้าวหันมามาดิ เออหันหน้ามา <laughs> ไหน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 หันหน้ามา
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว รถไฟไปแล้ว
นั่งรถไฟชมทุ่งกัน ขวัญข้าวหันหน้ามาหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์สองนิ้วหน่อยโอ้ดูดูดูรถไฟดูรถไฟ
เต็มเลย
เออ เป๊กเป๊ก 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 เป๊ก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 
พ่อทำไมพ่อยกเลิกให้ล่ะพ่อทำไมพ่อถ่ายรูป
เอาก็ถ่ายทุกคนนั่นแหละ เป๊กเป๊ก เอาอย่าไปก้มอย่าไปก้ม เอาเข้าไปแล้วเข้าอุโมงค์แล้ว ลอดอุโมงค์แล้ว รถไฟปูนปูน รถไฟลอดอุโมงค์แล้ว โน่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 เห็นแม่ป่ะ <laughs> โอ้รถไฟวิ่งเร็วมาก
ไม่ตายกันเลย
หันข้าวหันข้าวหันหน้ามาหันหน้ามาทางนู้น เออ
ว้าว
สนุกไหม เออ อ่ะหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย หันหน้าไปทางนู้นดิเป๊กเป๊ก
โอ้หยอกเข้าไปได้ด้วย
เป๊กเป๊ก
อยากเข้าไปด้วย
อันนี้มันใช้ถ่านหรือว่าใช้ไฟอะไรครับใช้แบตนะครับ อ๋อ ปั่นข้าวบ๊ายบายสนุกไหม <laughs> บ๊ายบาย